เดรสป้ายตัวนี้นะคะ เราจะใส่หน้านาง อันนี้คืออีกชิ้นหนึ่งนะคะ นะคะ เพราะว่าถ้าเรานำชิ้นนี้มาวางแล้วกุ้นเนี่ยจะจักไม่วิ่งนะคะ หนาเกินไป เพราะตรงนี้เนี่ยหลายชั้น นะคะ เราทำชิ้นนี้แยกต่างหาก อันนี้คือข้างในนะคะ จีบแล้วก็ล็อกนะคะ ล็อกแล้วก็รีด ล็อกให้โค้งนิดนึง เป็นเส้นโค้งนิดนึงนะคะ เวลาทำ อันนี้คือเส้นกลางหน้านะคะ ตรงนี้คือแนวสะโพก เราจะต้องกิ้งลงไปด้วยนะคะ แล้วเราทำส่วนนี้ให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็ ตรงหน้านางตรงนี้นะคะ แล้วก็ชาย ตรงนี้เนี่ยตะเข็บข้างนะคะ จะเห็นว่าผ้าเขาตกเฉลียงนะคะ เราจะต้องเดินกันยืดเนี่ยพี่หงเดินล็อกสองทีเลยนะคะ เดินตรงตะเข็บ เส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินริมนอกเส้นหนึ่งเพื่อไม่ให้เขาบานออกก่อนที่เราจะไปโพ้งนะคะ ถ้าเราโพ้งเลยเนี่ยผ้าตรงนี้จะย้วย ต้องเดินกันแลบเดินกันยืดซะก่อนนะคะ เห็นชัดๆไหมคะนะคะ แล้วเราก็ตรงเอวเนี่ยพี่หงเดินสามเส้น เดินเส้นจริงนะคะ เดินเถิบมาแล้วก็เดินอีกเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มารีดดัดค่ะ รีดให้เขาโค้งอย่างเงี้ย แล้วก็ไปโพ้งนะคะ ตรงนี้ก็โพ้ง เดี๋ยวตรงนี้ก็จะต้องโพ้งนะคะ ตรงนี้จะต้อง ตรงนี้เนี่ย ขีบ แล้วก็โพ้งชั้นนี้ อันนี้ทำปล่อยให้ใหญ่เพื่อเพื่อที่ว่าถ้าเขาเล็กอะค่ะ ถ้าเขาเล็กเท่านี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นก้อนๆนะคะ เราก็จะต้องปล่อยตรงนี้ให้ยาวลงมา จะห่อก็ได้ค่ะ จะนำผ้าเกายืดมาห่อก็ได้นะคะ แล้วตรงตัวเนี่ยค่ะ อันนี้คือชิ้นหน้าใช่ไหมคะ พอเรากุ้นเสร็จแล้วนะ ตะเข็บข้างเราก็ต้องไปโพ้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดินล็อก อันนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือ เขาจะต้องผ่า ผ่าขาเนี่ยข้าง ข้างซ้ายนะคะ อันนี้นะคะคือข้างซ้าย เนี่ยข้างซ้ายเราจะต้องจากสะโพกลงมาเจ็ดนิ้วหรือแปดนิ้วนะคะ ไม่งั้นเดินไม่ออกนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะไปยึดกับตะเข็บหลัง แล้วตรงนี้จะต้องเปิดได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะเข็บหลัง แต่ว่า เดี๋ยวเราจะวางชิ้นนี้เนี่ย วางชิ้นนี้เนี่ย ล็อกติดอย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็ต่อกับชิ้นหลังได้เลยนะคะ โดยที่ตรงนี้เปิด ดังนั้นชายกระโปรงเราก็ต้องไปรีดเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเปิดนะคะ หน้านางก็จะเปิดเวลาจะขยับเวลาเราเดินนะคะ อย่างเงี้ยเดินก็จะไม่ติดนะคะ สำคัญนะคะ ถ้าทำถ้าทำเปิดเปิด ถ้าทำป้ายแล้วก็เปิดฝั่งหนึ่งเนี่ย เราจะต้องผ่าตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะต้องแยกนะคะ ไม่งั้นถ้าเราไม่เปิดเลยเดินไม่ออกนะคะ ก้าวขาแล้วติดนะคะ อย่างนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาหาตำแหน่ง เราจะวาง ตรงนี้เนี่ย เราจะมาวางก่อนก่อนที่เราจะต่อข้างนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยจะไม่ถึงริมนะคะจะไม่ถึงตะเข็บข้างไม่งั้นเขาไปอยู่ด้านข้างเลยก็จะไม่สวยจะมองไม่เห็นไง เราก็ต้องยึดกลางหน้าเนี่ยค่ะตรงนี้คือกลางหน้ากับกลางหน้าตรงนี้ให้ตรงกันนะคะเดี๋ยวเราสอยสอยแล้วก็ค่อยล็อก เดินล็อกข้างในอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ นะคะเขาก็จะอยู่ จะอยู่ระดับนี้นะคะ ตรงนี้ก็เข้าข้างไปนะคะ นะคะ ต้องสอยให้ให้ให้เนียนเลยนะคะตรงนี้ค่ะ อันนี้จะต้องเป็น คือเย็บทีหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็สอยอีกซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่า ถ้าเย็บเนี่ยเราจะต้องอย่างเงี้ยแล้วก็ล้วงเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยค่ะ เปิดขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็เดินเดินเย็บใต้ใต้เส้นกุ้นนะคะอันนี้ก็ต้อง มีเทคนิคอะค่ะนะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็คือการทำป้ายหลอกนะคะป้ายหลอกสำหรับชุดเดรสค่ะที่มีจีบหน้านางนะคะ